ความหวังบนรอยยิ้มของยายและหลาน แก้วตาคือชื่อของหญิงสาววัย สามสิบ ต้นๆ ที่ต้องแบกรับภาระหนักอึ้งของคำว่าครอบครัวไว้บนบ่า เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวของหนูนิด ลูกสาววัยห้าขวบผู้ร่าเริง และยังต้องดูแลแม่พุ่ม แม่ผู้ชราที่ป่วยด้วยโรคเบาหวานและความดัน ชีวิตของแก้วตาเริ่มต้นใหม่หลายครั้ง หลังจากที่พ่อของหนูนิดทอดทิ้งไปอย่างไม่ใยดี ทิ้งไว้เพียงหนี้สินและคำดูถูก แก้วตาไม่เคยยอมแพ้ เธอพยายามหางานทำทุกอย่างที่สุจริตและพอจะทำได้ ตั้งแต่รับจ้างซักรีดเสื้อผ้า ยันไปทำงานกะดึกในโรงงานเล็กๆ ที่ชานเมือง เช้าตรู่แก้วตาจะตื่นก่อนใคร จัดยาให้แม่พุ่ม เตรียมอาหารง่ายๆ และทำข้าวกล่องให้หนูนิด กลางวัน เธอจะทำงานในโรงงานอย่างขยันขันแข็ง เสียงเครื่องจักรที่ดังอื้ออึงเป็นเหมือนเสียงปลุกเร้าให้เธอต้องสู้เพื่อคนข้างหลัง เย็น เธอจะรีบกลับบ้านเพื่อมาดูแลแม่และลูก หากวันไหนมีงานพิเศษ เธอก็ต้องอาศัยให้แม่พุ่มช่วยดูแลหนูนิด ซึ่งก็ทำได้แค่เพียงนั่งอยู่ข้างๆ เพราะสุขภาพไม่อำนวย แม่ ทำไมเราไม่รวยเหมือนบ้านอื่นเขาคะ หนูนิดอยากให้แม่ไม่ต้องเหนื่อย หนูนิดเคยถามด้วยความไร้เดียงสา แก้วตาได้แต่กอดลูกสาวแน่น น้ำตาคลอเบ้า แต่ก็ยิ้มออกมา เราอาจไม่รวยเงินทองลูก แต่เรามีกันและกันนะ นั่นแหละคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด แรงกดดันจากรอบข้าง แม้จะสู้ชีวิตเพียงใด สังคมรอบข้างก็ยังคงเป็นเงาตามตัว คำนินทาและการตัดสินจากคนในชุมชนมักจะพุ่งตรงมาที่เธอเสมอ พระหญิงเป็นผู้หญิงคนเดียวต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่จะเอาอะไรไปรอด ลูกสาวก็ไม่มีพ่อเดี๋ยวก็เสียคนตามแม่ไปอีก แต่สิ่งที่ทำให้แก้วตาปวดใจยิ่งกว่า คือสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของแม่พุ่ม ดูแลตัวเองให้ดีนะลูก อย่าให้แม่ต้องเป็นภาระ แม่พุ่มพูดเสมอ แม่รู้ดีว่าตัวเองไม่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระได้มากนัก ใช่ใช่ปาฏิหาริย์แห่งความมุ่งมั่น วันหนึ่ง โรงงานที่เธอทำงานปิดตัวลงกระทันหัน ความหวังของแต่แม่พุ่มก็หยิบยื่นเงินก้อนสุดท้ายที่เก็บไว้ บอกให้ลูกสาวไปซื้อเครื่องซักผ้า อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเปิดร้านซักรีดของตัวเอง คนเราต้องมีวิชาติดตัว แก้วตาทำงานได้เก่ง เอาไปทำมาหากิน แก้วตาตัดสินใจเริ่มกิจการเล็กๆ รับจ้างซักผ้าและรีดเสื้อยืดจากคนรู้จักเล็กๆ น้อยๆ โดยมีหนูนิดเป็นพนักงานช่วยงานตัวน้อย ที่คอยหยิบจับและส่งรอยยิ้มเป็นกำลังใจให้แม่ เธอค่อยๆ ขยับขยายร้านจนเป็นที่รู้จักกันทั่วในชุมชน รายได้ไม่ได้มากมาย แต่ก็พอประทังชีวิตไปวันๆ สิ่งที่สำคัญกว่าเงินทองคือรอยยิ้มของแม่พุ่มที่ได้เห็นลูกสาวตั้งตัว และเสียงหัวเราะของหนูนิดที่ได้เรียนรู้ว่าความสุขสร้างได้ด้วยสองมือของแม่ เรื่องราวของแก้วตาสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่าผู้หญิงหลายคนในสังคม ต้องเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจ และแรงกดดันทางสังคม เมื่อต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวเพียงลำพัง การขาดโอกาสและสวัสดิการที่เพียงพอทำให้การสู้ชีวิตกลายเป็นการต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว แต่เหนือสิ่งอื่นใด คือความรัก ความมุ่งมั่นที่เป็นพลังขับเคลื่อนให้พวกเขายืนหยัด และสร้างความหวังให้แก่ลูกหลานได้เสมอ